มุกอีหยังนี่
เอาอย่าง
นาบบอนวะ
มกใบ มกใบบันต้น
นาบสินกล้วย
แม่โบนี่ซีสิ้นควาย
เอออันเท่าไรห้าพัน
ซอยอันนี้อันสิบพัน
เออ
อาหารตำเหนือเด้อ
เอออาหารซำเหนือเนาะ สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาอยู่แถวบ้านลาดควาย อยู่แถวแถวทางงอนเนาะ อยู่ตามเส้นทางเลขที่สิบ เฮาจะพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮือนอยู่แถวแถวนี้ว่าสิเป็นจั่งใด เนาะป้ายไปดงโดงนี่สิบกิโลเมตร ดอนนูนลาดควาย สี่จุดห้า กิโลเมตร
เห็นบ่
ข้างหน้านี่ก็สิเป็นสี่แยกไฟแดงแล้วก็ตลาดลาดควาย
เป็นหยัง
อุ้ยไฟแดงอะไร
บ่มี
ไฟเหลือง มีแต่ไฟเหลืองมีไฟแดง นี่ตลาดโอ้ ปั๊มน้ำมันลาดควาย
นี่เหรอ
พอเขาไปร้อย อันนี้แม่นทางเข้าตลาดเนาะเบิ่งทางเขามันเป็นทางเขาหน่อยๆอันนี้มันสี่แยกไฟแดง ลาดควาย อันนี้ตลาดลาดควาย เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่ามีแนวอยากได้บ่ บ่เคยมาจักเทื่อนี่โอ้ตลาดใหญ่ได้เบิ่งข้างในนี่ ขนมทอด ซื้อขนมทอดนะ ขายจั่งใด เอาห้าพันหน่อย ขนมทอดห้าพันกีบ จามเอ็นวะ เดี๋ยวออกมาจะเอาเนาะตอนนี้คนกำลังซื้อหลาย มุกอีหยังนี่
เอาอย่าง
นาบบอนวะ
มกใบ มกใบบันต้น
นาบสินกล้วย
แม่โบนี่ซีสิ้นควาย
เอออันเท่าไรห้าพัน
ซอยอันนี้อันสิบพัน
เออ
อาหารตำเหนือเด้อ
เอออาหารซำเหนือเนาะ โอ้อันนี้ขนม พิซซ่าพิซซ่าก็มีนะ กับใหญ่สิบพันกีบโอ้หน่วยใหญ่
สองพันกีบสองพันกีบสอง
โอ้เข้ามาด้านในเนี่ยกว้างใหญ่ขนาดเลย โอ้ด้านในตลาดใหญ่เนาะ ส่วนหลายเป็นผักเนาะ เป็นผักเป็นหน่อ
ไหนเนาะ
เฟอนี่โลเท่าไหร่
โลสิบสอง
สิบสองวะเอาเอาครึ่งโลนะ
เอาเท่าไหร่เนาะเลือก
ครึ่งโล
เอาไหน มาเลือกใครเอายัง วางก่อนได้บ้างเลย เอาก็อยากได้ตอนใหญ่เลยเนาะ เอารถสามตอนห้าพันเอาตอนเด็ก
ผักอิหยังอันนี้
นกหิน
เออ โอ้ลูกตอก็มีลูกแตน ขีดขีดเท่าไหร่นี่
ขีดละสิบสอง
สิบสองเนาะโลแสนซาว มาสุดอยู่นี่ มาเบิ่งแถวขายปลาเนี่ยก่อน แถวเนี่ยขายปลาธรรมศาสตร์เนาะ
เอาเลยท่านจ้ะ
ตลาดสด ก็สิประมาณนี้ตลาดสดนี่ แถวนี้ขายของกินสุก หนังวะขาย
ซื้อไก่ให้ลูกคอยกันนึง
ออกมานอกแล้วเนาะวันนี้ ขายหยัง
โลสามสิบ
กบ
แม่แหละ
กบเลี้ยงหรือกบนา
เลี้ยงแต่ว่าพันกบนะเลี้ยงหนอง
เอ่อ ไม้เท่าใด ซื้อจามเป็นลูกชิ้น เออลูกชิ้นลูกชิ้นตัวนี้สุกแล้วบ่หรือว่าต้องอุ่นนะ
อ่าสุกแล้วตัวนั้นก็ ทอดเอา
เออวะ
ไม่ละพัน
คือ อันนี้แน่
พันขีด ไม่พันขีด
เป็นสิบบ่ของข่อย เผ็ดบ่
เผ็ดตัวนึงบ่เผ็ด
เอาบ่เผ็ด โอ้ ตอนนี้เรากลับออกมาแล้วเนาะ แยกไฟแดง แต่ว่ารถเราจอดอยู่พี่เนาะเรา ย่างมารถกัน ตลาดนี่มันบ่มีบ่อนจอดรถวะเขาเจ้าต้องได้จอดตามแคมทางแบบนี้ อันนี้คือซีเมนต์แถวบ้านลาดควายแท้ๆเลยเนาะตลาดลาดควายเนาะตามมาเบิ่งในแผนที่ Google ใครมีพี่มีน้องแถวนี้ก็บ่ฮู้ว่า เคยมาแล้วก็ ปัจจุบันนี้ สภาพการเปลี่ยนแปลงไป หน่อยหนึ่งบ่หรือหลายเติบ ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่แต่กี้ทางเส้นนี้ ทางก็บ่ได้ดีปานนี้เด้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะเฮ็ดเป็นทางคอนกรีตปูคอนกรีตอย่างดีแล้วเนี่ย
เอามาเที่ยวไหน